ไม่ได้โทรถามข่อยซื้อแต่ที่ว่าจะลงเฟซ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องแชร์ตัวเอาคือป้าดเวทีปีนี้คืออลังการเลยหันมาพี่เป็นแต่ได้เอาถามจากใจกันเลยเวทีปีนี้
อลังการคักเฮ็ดคักโพด
จะอยู่สาวหน่อยมาจากปี
โอ้ยหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
ปีนี้เป็นจังได
ปีนี้อลังการคักโพดเฮ็ดคักอีหลี
มันเก่าล่ำแล้วบ่คือจังได
แม่นเฮ็ดลงทุนคักอีหลีก้าวล้ำทันสมัย
เวทีทั่วไป
แปลกๆแต่ละปีแปลกๆไปเรื่อยแหม
เวทีทั่วไปเขาจะมีปราสาทมีพญานาคอันนี้มีหยังเนี่ย
อืม อันนี้มีแต่
ดาวอังคารอยู่อยู่ดาวอังคาร
<laughs> มีแต่ดาวค้างกับดาว <chuckles>
ป้า
ดาวอืม
ปีนี้ก็ประดับฉากคือเก่า
แม่นก็คือเก่า
เจโฮมมาบ่ปีนี้
แต่เราว่าขอพักก่อนจัก อั่น
อ๋อ
เดือนหนึ่งก่อนเป็นอั่น
อ๋ออ๋อเอาเอาเอา
เป็นความดันพะนะเอายาหมอนัดเอายาอยู่
อ๋อ อ๋อเอาเอา
อืมคู่ขา
จัดสู่ต่อไปเฮา
สู้ต่อไปจน
สุดยอดเอาสู่ให้กำลังใจ
อืม จ้ะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
อืม
อาดเผื่อไฟอาดถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องโอ้มีมีแบบนี้ด้วยนะครับมีแนวตั้งแบบวงวงอ่า
ไปสวรรค์ไฟไฟก็หลาย
เนาะ
หลายทุกอย่าง
ลูกปิยะสวัสดีครับสวัสดีน้องเกมอันนี้อยู่ในใจเสมอจะพึ่งมาสิจะพึ่งมาบ่
มาแต่โดนแล้ว ผมมาสามมือเลยดิ
โอ้ยอย่าว่าถ้าบ่เห็นจักเทื่ออย่ามาติดแถลงเว้า
โอ้ยจะไปอยุใส่
เจ้าน่ะไปอยู่ไส
ผมอยู่เนี่ย
ค่อยพอแต่พ่อใหญ่หนวดนี่ซุมื้อนี่
ฉันเห็นแล้วต้องเห็นผม
บ่เขาบ่เห็นเจ้าเขามีหยังอยู่หั่นแป๋วเขาตัวข่อยไปหยังอยู่หั่น
บ่ได้ตัวเฮ็ดหยังแล้วก็พากันถ่ายคงถ่ายคลิปกันนี่
อลังการครับพี่น้องครับไฟให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบ่ได้ป๊าดโพดแล้วโพดแล้วสวัสดีจ้าสุดยอดเลยครับปีนี้มีขาตั้งพร้อมครับพี่น้องครับพู้นน่ะมีฮอดไฟอ่าไฟบีมในขาตั้งพร้อม
มื้อวันที่ยี่สิบสามเวทีนี่ก็สิมา
อืม
เวทีมาแล้วปุ๊บวันที่ยี่สิบสามลำเพลินโชว์สี่คันเป็นหนักเก็บของลงให้เบิด
เฮ็ดหยังบัดนี้
เอารถไปตรวจสภาพวันที่ยี่สิบสี่
อืม
เฮีย
ฮะ
วันที่ยี่สิบสองรวมตัวกัน
อ่า
คอนวอยมึงตัว
อ่า อันนี้วงไหนวงสองเหรอ
เออ
อ้าว รับทราบรับทราบ
แล้วมือแรกนี่ก็บอกให้ทีมฉากเอาฉากลงมาเฮ็ด
รับทราบ เดี๋ยวให้พ่อเราแล้วเวียกก่อน เห็นเราเศร้าเมียในเปียงกันนี่เจ้าให้ใส่ แล้วพักแผล
โอ้ยเสียบ่ได้ใช้
ไฟแสงสีเสียงเต็มพิกัดมากเลยปีนี้
พี่ทำกับว่าไป
บอกกันเจ้าตั้งขึ้นมันอาจมันสิลงล็อกมันก็เป็นได้เป็นบ่
นี่ก็เอานี่ก็เอา
ลองวางลงดูมันจะเป็นหนักปานใด
ลองวางดู
ได้บ่ เออเนาะมันก็สิว่านั่นเลยเนาะ
มีขาตั้งด้วยนะครับปีนี้
ล็อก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  เราเราบอกเพื่อน
ว่าแม่นบ่ล่ะ
ล็อกเราขึ้นแล้วค่อยบอก
ช่างล่ะ
จะเปียกจะเปียก
เสียงคือผู้ชายแต่
เสาพุ่นนี่เนี่ยไปไปตั้งไงเลยเสาพุ่นอ่ะ
พูดน่ะ นี่อีกเสาหนึ่งครับพี่น้องครับ มีสองเสาคือกันครับเสาหน่อยๆ สุดยอดมากเลยครับ เนี่ย สูงมากเลยนะครับอันนี้เสาไฟ อันนี้เสาเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คุณน่ะ อุ้ย พอได้อ้วน
ครับ
เอา พี่เจ้าคือว่าโบมา
ไปขายควายมาแล้ว
โอ้ย
ขายควายมาแล้วบ่ไหวบ่ไหว
ปี ปีนี้คอยปอได้ไปเด้อเพิ่นว่า คอย
ยัง
พี่กายจะได้มาบ่เหรอ
บ่
โอ้พี่พี่กรณ์นี่เราจะมาเนาะ
แม่
ขับรถคือเก่าบ่ปีนี้
แม่
สุดยอดสุดยอดขึ้นฮอดขึ้นฮอด
เช้าสิ
ฮะ
เช้าสิเร็วไปวงสอง
บ่ครับอยู่ตรงนี้บ่ได้ล่ำแล้วปีนี้
เออ
ปวดขาพัก อืม สุดยอดเลยพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วน
ขายควายแล้ว มาหาเงินซื้อตัวใหม่กัน
โอ้ย ขายควายนี่สิมาหาสื่อตัวใหม่อยู่
ตาถือเลขรู้ๆเลยนะพูดให้มาน่ะ
เออเออเออวันนี้มันกินขึ้นปะ
ธรรมดานะ ไปแน่มาน้ำ
เถือกสงวัดก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะ
เออ
ไฟหลายครั้งเนาะปีนี้เนาะ
โอ้ย
เป็นจังหวัดเซ็ตเลยเจ้า แตกหลากเลยเจ้า คุณน่ะไฟพี่น้อง คุณน่ะ
แต่เรื่องของคอยรถให้แท้กับผู้
โอ้ โอ้อันนี้แบบ
นั่นบ่
มีรถเคียนพร้อมคอย
อ่าอ่ากดขึ้นเลยแม่นบ่นี่
ว่าโอ้ทีเด็ดทีเด็ดนะ
โอ้บ่ต้องลากแม่นบ่
ใส่รถเคียนแล้วผม
จวดแม่นบ่ อ่าเด็กดาก
นั่งขับป
หนักมากเลยใช่ไหมื
ดปืด
เวทีจะรับได้ไหมนี่
เอาอยู่แล้วขับเก่ง
โอ้คนหนึ่งหมุนออกคนหมุนเข่านะ
ยี่สิบสาม
อะไร
สุดยอดนะครับ เฮ้ย
ไปลองทีเดียวเลยลองแก้แบบ สี่ร้อยห้าร้อย
เจ็ดทำไมมากมันบอก แล้วเราสิพากันเอารถไปตรวจสภาพไหนก็ไปอ่ะ พ่อแม่หมายถึงว่า
เพิ่นรับแล้วบ่ เพิ่นรับแล้วบ่ พระเอกเพิ่นสิไปไสน้อพู้น พู้นน่ะ
โอ้สวัสดีครับผม
คือฝาแฝดน่ะสองคน
ครับ
คือพี่เพจนี่ล่ะ
อุ้ย มีเพจ โอ้ยเนาะ
อลังการเนาะเวทีปีนี้เนาะ สุดยอดเลย
ไอพี่น้องเบิ่นเบิ่งแน่ยาย
โอ้ ว่าได้วิวหลายแล้วมื้อนี้ ได้วิวหลายแล้ว
ว่าข่อยเบิ่งน้ำเจ้าบ่ทันดอกยายเจ้าเด้งคักโพด
เป็นหยัง เอาเอาเอา
เอา
โอ้ เปิดแอร์นอนล่ะ เข้าท่า อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม